เปิดเผยได้ไหมครับว่าตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่
หมดแล้วค่ะไม่เหลือ ความรักแบบแฟนแบบคู่ครองคงไม่มีอีกแล้วจงใช้ชีวิตให้แบบมีสติให้มากให้เราอยู่กับสติ
แต่ก่อนเคยออกหาจิ้งหรีดนะครับยังออกหาอยู่เหมือนเดิมไหม
ทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะหาเหมือนเดิม ตอนนี้ก็รอให้ แมงกอก ถึงฤดูของมันก็ออกหาเหมือนเดิมค่ะ
เรื่องความรักหน่อยครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
พูดตรงๆเลยนะคะ ความรักแบบ ครอบครัวแบบให้ความอบอุ่นลูกหลานญาติพี่น้อง มีทุกวัน มีตลอด ไม่เคยส่างซาเลยความรักเนี่ย แต่ว่าความรักแบบแฟน แบบคู่ครอง แบบ เหมือนกับใช้ชีวิตกับป้าโทย่าหรือว่าเสียเต้ยคงไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีแล้ว
ขอใช้ชีวิตแบบว่า ไปเรื่อยๆแต่ความรักจริงๆอ่ะเรามีอยู่แล้วก็คือครอบครัว
ครับ
มีลูกมีหลาน มีแม่ พ่อเสียแล้ว มีพี่น้องรอบข้าง นี่คือความสุขค่ะความสุขที่แท้จริงก็คือการให้ การได้ให้ค่ะ
อนาคตเป็นยังไงครับมองเราวางแผนได้ไหมว่าเราจะ ใช้ชีวิตยังไง
อนาคตก็คือ ตอนนี้ลูกเต้ากำลังอยู่ในวัยเจริญเติบโตเนาะ
ครับ
แล้วก็มองว่าลูกคนนี้ เขาจะไปในทิศทางไหนก็ช่วยอนาคตก็คือผลักดันให้ลูกหลานแต่ละคน ไปสู่จุด ที่เขา มุ่งหวังแล้วก็ ทำยังไงก็ได้ให้เขาเป็นคนดีที่สุดในสังคมอะค่ะ ค่ะ
หลังจาก โชคดี90 ล้านตอนนั้นนะครับตอนนั้น ปีไหนนะครับที่เราถูก 90จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับ
ปี61ค่ะ กี่ปีแล้วล่ะ61 62 63 64 65 3 ปี 4 ปีกว่า
ครับ
ค่ะ
เปิดเผยได้ไหมครับว่าตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่
หมดแล้วค่ะ ไม่เหลือ
แต่เอาใช้ทำอะไรบ้างครับบอกได้ไหม
รู้สึกว่าเจ๊อ๋อจะไม่เคยปิดบังอะไรเลยนะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่ จะส่งไลน์ไม่เล่นเฟซค่ะเจ๊อ๋อไม่เคยเล่นเฟซ จะส่งไลน์บอกว่าวันนี้ไปทำบุญที่นั่น อันนี้ตรงนั้นตรงนี้แต่เป็นคนที่เปิดเผยมาก ไม่หมดหรอกค่ะความสุข ไม่เคยหมด เพราะเราไม่ได้เอาเงินทองมายึดเหนี่ยวกับชีวิตเราเราเน้นความสุขการให้ก็คือการให้ เจ๊อ๋อบอกได้เลยว่าชาติที่ผ่านๆมาเจ๊อ๋อคงเป็นนักสะสมบุญทำบุญมาเยอะพอสมควรเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นก็ไม่มีวันนี้วันที่เจ๊อ๋อมานั่งสุขสบายนั่ง ดูแลลูกเต้าโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ถือว่าเจ๊อ๋อคงจะเป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่พอสมควรนะคะ
แล้วมุมมองที่แบบ มีคนเชื่อว่า ถูกหวยก้อนใหญ่มันจะเกิดทุกขลาภเงี้ย พี่อ๋อมองยังไงครับ
สำหรับเจ๊อ๋อนะคะ สำหรับเรื่องที่ว่าถ้าใครถูกหวยแล้วจะเกิดทุกขลาภ เจ๊อ๋อคิดว่ามันเป็นความเชื่อนะ ของแต่ละคนนะบางคนเขาก็เชื่อในเรื่องนี้จริงๆส่วนเจ๊อ๋อคิดว่าถ้าเรา ไม่ทิ้งคำว่าการให้แล้วก็ครอบครัว ทุกอย่างก็เหมือนเดิมไม่เคยคิดว่าถูกหวยแล้วต้อง ประสบอุบัติเหตุไม่เคยคิดว่าถูกหวยแล้วต้องอะไรไม่เคยคิด ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามที่ฟ้าดินเขากำหนดมาให้ทั้งนั้นนะคะ ก็อยากบอกพี่น้องทุกคนนะคะที่รักแล้วก็ห่วงใยเจ๊อ๋อห่วงใยในการใช้ชีวิตของเจ๊อ๋อหลังถูกหวย ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมาก
ตอนนี้ยังมีคนแบบว่ามีคนมาหาที่บ้านไหมครับ
มีค่ะ
เขามาแล้วเขามาด้วยจุดประสงค์อะไรครับ
ส่วนมากจะเป็นแบบ ใครมีที่ดิน50 ไร่200 ไร่ก็ซื้อมานี่หมด
มา
มาขาย
ขายให้เรา
ไม่มีหรอกค่ะ <laughs> เพราะที่ทางซื้อเอาไว้เยอะแยะ
อืม
ก็มีทางซื้อตรงนี้
ครับมีคนมาขอเงินไหมครับยังมีคนมาขอเงินไหม
ทุกวันนี้ของเงินก็มีแต่ลูกสาวอะค่ะ
<laughs>
<laughs> มีแต่น้องโทย่าของเงิน
ให้กำลังใจประชาชนที่อยู่ในสภาวะ สถานการณ์โควิดนะครับ คนที่กำลังท้อ
สู้ค่ะ สู้ เจ๊อ๋อไม่รู้ว่าคุณเจอปัญหาอะไรคนนี้เจอปัญหาอะไร คนนั้นเจอปัญหาอะไรเจ๊อ๋อไม่รู้ แต่ที่แน่ๆมีปัญหาทุกอย่างเข้ามารอบด้านพันด้าน100 800ด้านสำหรับเจ๊อ๋อเจ๊อ๋อก็สู้ แล้วก็นิ่งค่ะสติ มีสติ ปัญญาก็จะเกิด สู้แล้วก็นิ่ง สู้ด้วยปัญญาค่ะอย่าสู้ด้วยกำลัง จงใช้ชีวิตให้แบบมีสติให้มาก ให้เราอยู่กับสติ การเข้าวัด การให้การมีจิตใจให้มากให้น้อยคุณก็มีรอยยิ้มละคุณให้ไปเถอะ ให้กับคนที่เราควรจะให้ให้กับสิ่งที่เราควรจะให้การให้เป็นสิ่งที่ดีค่ะแต่เราต้องดูว่าการที่เราให้น่ะ ให้ไปแล้วอ่ะเรามีความสุขในสิ่งที่เราให้ไหมถ้าเราไม่มีความสุขเราอย่าให้ ค่ะมีแค่นี้ค่ะ